ก็เสียดายพื้นที่เหมือนกัน นะฮะเพียงแต่เราก็เข้าใจผู้ประกอบการว่าหนึ่งมันก็ต้องมี location ที่ดีลงทุนน้อยที่ถูกอะไร อันนี้เราก็ว่าเขาไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะมาจัดการระบบกันยังไงนะครับ อันนี้ผมก็รู้สึกว่า ผังเมืองบ้านเรามันช้าไปหรือว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับคิดไปนะครับ ครับเชิญครับท่าน
ก็ต้องขอขอบคุณนะที่เจ้าหน้าที่ได้มา รับฟัง เรื่องผังเมืองวันนี้แต่ผมก็ อยากจะ ถามว่าโรงงานที่กำลังที่จะเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยอย่างประเภทที่เขามาขอพวกเขาท่านเจ้าของที่พูดอย่างเงี้ย มันต้องเข้าประชาวิจารณ์ไหมต้องทำประชาคมไหมเพราะ ที่ถ้าเขาโรงงานนี้จะอยู่ในเขตหมู่6เมื่อคืนนี้คณะกรรมการหมู่บ้านของหมู่6ก็ได้ประชุมกันนะประชุมกันแล้วเราจะไม่รับนะเพราะเราไม่ต้องการที่จะให้มีโรงงานนะเพราะ SME เนี่ยโรงงานขนาดเล็กๆเนี่ยทุกวันนี้เราเดือดร้อนตำบลหนองแหนกำลังเดือดร้อนทุกวันนี้เพราะโรงงานขนาดเล็กนะพวกเราก็ว่า กำลังคิดหาและใจว่าเราจะแก้ไขปัญหากันอย่างไรนะทุกอย่างนี้ที่พวกเรากำลังได้รับความเดือดร้อนยิ่งโรงงานไนลอนเนี่ยเวลาท่าน ไปใช้ความร้อนอาร์คเนี่ยคือให้ท่านติดต่อกันเนี่ยไอระเหยไม่ออกครับออกจากไนลอนไนลอนนั่นคือพลาสติก ผลกระทบก็จะกระจายออกมาหาบุคคลที่อยู่รอบข้าง นะก็ผมคิดว่าหนึ่งต้องควรจะทำประชาวิจารณ์ก่อนนะ สิ่งสำคัญคือต้องประชาวิจารณ์ก่อนเรื่องสอง โรงงานในตำบลหนองแหนนี่ก็ผมก็อยากจะให้อย่างที่บางคนที่ว่ากล่าวไว้อย่าง คุณอะไรเมื่อกี้นี้ ว่า ห้องแถวเนี่ยน่าจะอนุญาตคือให้อยู่ในรัศมีส่วนใหญ่ห้องแถวจะอยู่ในรัศมีข้ามถนนนะข้ามถนนพอออกไปนอกเนี่ยเขาคงไม่ไปทำเพราะมันออกยากหรือก็ว่า คนงานอะไรที่จะมาพักที่นอนลำบากแต่ว่าถ้าอยู่รัศมีถนนเนี่ย200-300 เมตรเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะแต่ว่าคือเลยออกไปนั่นแล้วก็ควรให้เป็นสีเขียวของเรานะขอขอบคุณครับ